ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสาม ข้าไม่ได้ติดหนี้เมืองอยู่หลาน อาคารแห่งหนึ่งในสำนักแดนทาวเวอร์คอมเพล็กซ์เป็นของหลัวเฟิงเท่านั้น ฮัว เมื่อหลัวเฟิงเข้าไปในห้องเงียบร่างกายของเขาก็แยกออกจากกันโดยธรรมชาติ สร้างอวตารที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่ออยู่ภายนอกห้องเงียบและปกป้องมัน อวตารที่เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดถือสมบัติลับอันยิ่งใหญ่สองชิ้น คือหัวใจอมตะและโลกฝ่ามือ ตลอดหลายปีของการฝึกฝนสำรองพลังงานของหลัวเฟิงก็เพิ่มขึ้นและเขาก็มีสำรองพลังงานเพียงพอทั้งในคฤหาสน์ถ้ำและหอคอยตัน ในขณะที่กินสมบัติไม่อนุญาตให้มีการรบกวนภายในห้องเงียบ หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิและพลิกมือหยิบส่วนหนึ่งของแก่นหัวใจร้อยความทุกข์ยากออกมา แก่นหัวใจร้อยความทุกข์ยากข้าไม่เคยกินสมบัติเช่นนี้มาก่อน หลัวเฟิงตระหนักดีถึงความมหัศจรรย์ของสมบัติชิ้นนี้ ตามข้อมูล เมื่อแก่นแท้แห่งหัวใจร้อยความทุกข์ทรมานถูกกินเข้าไป จิตวิญญาณของคนคนหนึ่งดูเหมือนจะต้องเผชิญกับการทดสอบชีวิตและความตายมากมาย ซึ่งเจ็บปวดอย่างมาก สาเหตุของความเจ็บปวดดังกล่าวก็คือความเร็วของการคิดและความเข้าใจของจิตวิญญาณถูกบังคับขึ้นไปสู่ระดับที่สูงมาก ทำให้ภาระของจิตวิญญาณกลายเป็นความเจ็บปวด มาเลย ข้าหวังว่าเต่าแห่งชีวิตและความตายของข้าจะสามารถเข้าถึงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี หลัวเฟิงเปิดหยกคริสตัลสูดหายใจเข้าเบาๆ และของเหลวสีทองม่วงที่เก็บรักษาไว้ข้างในก็ไหลลงไปในปากของหลัวเฟิง เมื่อรับเข้าไปมันก็เย็นเล็กน้อย รสชาติของแก่นแท้แห่งหัวใจร้อยความทุกข์ทรมาน สามารถอธิบายได้ว่า อร่อยอย่างที่สุด และจิตวิญญาณของหลัวเฟิงก็สั่นสะท้าน ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะดูดซับมัน เมื่อแก่นแท้แห่งหัวใจร้อยความทุกข์ทรมานเข้าสู่ร่างกาย จิตวิญญาณก็ดูดซับมันอย่างรวดเร็ว บูม หลังจากดูดซับแล้ว หลัวเฟิงก็รู้สึกเจ็บปวดทันที บัส ความเร็วของการทำงานของความคิดพุ่งสูงขึ้น ในขณะนี้ความคิดแต่ละช่วงสามารถเข้าถึงข้อมูลได้เต็ม สามพัน เท่าของปริมาณปกติ ความเข้าใจยังไปถึงระดับที่สูงมากอีกด้วย อย่างไรก็ตามภาระที่มาก เช่นนี้ทำให้จิตวิญญาณรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญกับการทดสอบครั้งแล้ว ครั้งเล่า จึงถูกเรียกว่า ความทุกข์ยากร้อยอย่าง ตามแผนเดิมของข้า การค่อยๆทำความเข้าใจ และสะสมความรู้ที่ลึกซึ้ง เพียงพอสำหรับการก้าวข้ามธรรมชาติเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หลัวเฟิงคิด แต่ในกรณีนั้นข้าคงต้องดูผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วนตาย หลัวเฟิงทำไม่ได้ เพื่อแสวงหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการฝึกฝนเฝ้าดูผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วนตายอย่างเย็นชาลึก ถ้าข้าเป็นปีศาจข้าสามารถเฝ้าดูทุกอย่างอย่างใจเย็น แม้แต่ยิ้มในขณะที่ดูผู้ฝึกฝนคนอื่นตาย แต่หลัวเฟิงก็เดินตามเส้นทางการฝึกฝนของเขา โดยเลือกที่จะมีข้อบกพร่องในการฝึกฝนมากกว่าที่จะละเมิดหัวใจของตัวเอง แม้ว่าข้าจะกินสมบัติไปแล้ว โดยหวังว่าจะได้การบรรลุอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม สงครามได้ปะทุขึ้นแล้วด้วยความเร็วของการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกฝนและชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ สงครามอาจยุติลงได้ภายในวันเดียว ข้าจะบรรลุได้ภายในวันเดียวหรือ หลัวเฟิงไม่มีความมั่นใจ ไม่ว่าสมบัติเสริมจะแข็งแกร่งเพียงใด มันก็ไม่กล้าที่จะอ้างว่าสามารถฝ่าฟันได้ภายในวันเดียว ข้าจะทำอย่างสุดความสามารถ ส่วนที่เหลือข้าปล่อยให้โชคชะตา จัดการ หลัวเฟิงหลับตา จดจ่อกับความพยายามทั้งหมดของเขาในการทำความเข้าใจ เต่าแห่งชีวิตและความตาย ในดินแดนต้นกำเนิดที่ห่างไกลอวตารยังใช้ดวงตาแห่งชีวิตและความตาย สังเกตสายเลือดหุนหยวน ไตร่ตรองอย่างเต็มที่ว่าจะพัฒนาเต่าแห่งชีวิตและความตายให้สมบูรณ์แบบสำหรับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายได้อย่างไร ขณะที่หลัวเฟิงแยกตัวออกไปอย่างเร่งด่วน หัวหน้าห้องโถงและผู้อาวุโสของเมืองอยู่หลาน ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมการจัดรูปแบบ โดยประสานการจัดรูปแบบหลายร้อยแบบ เพื่อต่อต้านการโจมตีภายนอกเมือง คราวนี้ เราได้ตรวจสอบผู้ซุ่มโจมตีทั้งเมือง ทำให้ชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ ต้องเปิดฉากโจมตีก่อนเวลาอันควร กองทัพของพวกเขาด้านนอกมีจำนวนไม่มาก และยังห่างไกลจากขีดจำกัด ความอดทนของเมืองอยู่หลาน หัวหน้าพระราชวังหยวนเซียงส่งการถ่ายทอดเสียงไปยังผู้อาวุโสต่างๆ ผู้อาวุโสก็ตระหนักเช่นกัน จะบังคับให้โจมตีจากภายนอกและบุกเข้าไปในเมืองอยู่หลานเหรอ พลังที่ต้องการนั้นมหาศาลเกินไป ภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเราคือกลุ่มผู้ซุ่มโจมตีนี้ หัวหน้าพระราชวังหยวนเซียงส่งการถ่ายทอดเสียง อาจารย์ไกเต๋านำผู้อาวุโสของอาเรดาวจำนวน เก้าสิบสอง คนไปไล่ล่าและสังหารกลุ่มผู้ซุ่มโจมตีนี้ พวกเราที่เหลือต้องรับผิดชอบในการปิดกั้นการโจมตีภายนอกเมือง ตกลง อาจารย์ไกเต๋าตอบทันที เราจะร่วมมือกับอาจารย์ไกเต๋า อาจารย์ไกเต๋าและผู้อาวุโสทั้ง เก้าสิบสอง คนไม่สนใจสิ่งภายนอกอีกต่อไปในขณะนี้ ขณะที่พวกเขาประสานงานกันดวงดาวที่สุกสว่างก็ปรากฏขึ้นในรูปแบบเหนือเมืองอยู่หลาน พลังของดวงดาวแต่ละดวงนั้นน่ากลัวมาก ดวงดาวมาบรรจบกันเหนือผู้นำและกลุ่มของพวกเขา วูบ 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 หนอนหัวใจระดับสุดยอด และกลุ่มผู้นำ หลังจากออกจากคฤหาสน์ถ้ำของอาจารย์วังเว่ยหยาง มุ่งตรงไปที่คฤหาสน์ถ้ำของอาจารย์ไกเต๋า เนื่องจากวิญญาณของปรมาจารย์วังหยวนเซียง ถูกปนเปื้อน ทำให้เป็นภัยคุกคามน้อยมากตราบใดที่พวกเขาสังหาร ปรมาจารย์วังเว่ยหยาง ปรมาจารย์ไกเต๋า ติดต่อกัน พวกเขาก็จะชนะสงครามนี้ไปมากกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว สังหาร ดวงตาของปรมาจารย์ไกเต๋าเย็นชา แม้ว่าทักษะการจัดรูปแบบของเขาจะด้อยกว่าปรมาจารย์วังเว่ยอย่างเล็กน้อย แต่ในฐานะปรมาจารย์การกลั่นสิ่งประดิษฐ์ ทักษะการจัดรูปแบบของเขาก็ถือว่าสูงมากเช่นกัน ภายใต้การนำของเขาผู้อาวุโสทั้ง เก้าสิบสอง คน ประสานงานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดวงดาวที่เจิดจ้าลงมาจากที่สูงเหมือนกับอุกกาบาต ชู่ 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 ดวงดาวมีความแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ โดยแต่ละดวงจะวาดเส้นโค้ง และกำหนดเป้าหมายกลุ่มผู้ซุ่มโจมตีระดับผู้นำได้อย่างแม่นยำ ดวงดาวเหล่านี้หลีกเลี่ยง ราชา และกำหนดเป้าหมายผู้นำต่างๆโดยตรง อืม ราชา และผู้นำทั้ง ยี่สิบสาม คนที่อยู่เบื้องหลังเขาสัมผัสได้ว่า ดวงดาวที่น่ากลัวกำลังอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว ปิดกั้นมัน ราชาถึงกับริเริ่ม โดยใช้ฝ่ามือของเขาปิดกั้นดวงดาวหกดวงติดต่อกัน ร่างกายที่มันครอบครองอยู่ คือร่างของปรมาจารย์วังเว่ยหยาง และร่างกายของเขาแข็งแรงและแข็งแกร่ง สามารถทนต่อแรงกระแทกของดวงดาวหกดวงได้ โดยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งกำลังรักษาตัวอย่างรวดเร็ว หยุดพวกมันไว้ มีมากเกินไป ผู้นำอีก ยี่สิบสาม คน แม้จะพยายามปิดกั้นแต่ก็ล้มลงอย่างรวดเร็ว ภายใต้การโจมตีอย่างหนาแน่นของดวงดาวนับร้อยดวง และสามารถทนต่อมันได้เพียงทางกายภาพเท่านั้น อาเรดวงดาวนี้โดยเนื้อแท้มีผลในการทำลายสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณ ไม่นะ ภายใต้การโจมตีอย่างหนาแน่นของดวงดาว ราชาและผู้นำทุกคนได้รับบาดเจ็บ และแม้แต่ร่างกายที่แท้จริงของผู้นำคนหนึ่งก็ถูกบดขยี้จนแหลกสลายในที่เกิดเหตุ ผู้นำคนหนึ่งเสียชีวิตแล้ว สิ่งนี้ทำให้ผู้นำคนอื่นๆตกตะลึง ภัยคุกคามจากภายนอกนั้นต่ำเกินไป ทำให้ผู้อาวุโสของเมืองอยู่หลานสามารถจัดทัพเพื่อต่อต้านพวกเราได้ กษัตริย์ก็เข้าใจประเด็นนี้เช่นกัน โดยมีผู้อาวุโสมากกว่า สามร้อย คน และมีเพียงอาจารย์ไกเต๋าเท่านั้นที่เป็นอาจารย์ฮอนที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ คณะดารานี้ได้ระดมอาจารย์ฮอนและผู้อาวุโส เก้าสิบสอง คน ทำให้ความสามารถในการป้องกันภายนอกของเมืองอยู่หลานลดลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง เมื่อความสามารถในการป้องกันลดลงครึ่งหนึ่ง จะสามารถต้านทานการโจมตีที่ดุเดือดจากภายนอกได้อย่างไง หากตามแผนกองทัพภายนอกถึงสถานะที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในการปิดล้อมอย่างบ้าคลั่งผู้อาวุโส สามารถใช้การจัดทัพเพื่อสังหารผู้ซุ่มซ่อนได้เพียงเล็กน้อย ผู้ซุ่มซ่อนจะพบว่าปฏิบัติการนั้นง่ายกว่ามาก ผู้หลบซ่อนในเมืองทั้งหมดลงมือได้ กษัตริย์ส่งคำสั่งจากระยะไกลเสียงที่ดังก้องอยู่ในใจของสิ่งมีชีวิต หุ่นหยวนระดับต่ำที่หลบซ่อนในเมือง ตามแผนสังหารผู้อาวุโสแยกกัน ครับ ทั่วทั้งเมือง พวกเขาตอบสนองต่อคำสั่ง ทันใดนั้น กลุ่มหนอนหัวใจร่ายมนต์กลุ่มงูกลืนวิญญาณก็ออกเดินทาง โดยประมาณครึ่งหนึ่งของสมาชิกหลักจาก สามสิบห้า สาขาของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสาย พวกเขาทั้งหมดย้ายออกไปในขณะนี้ สมาชิกของกลุ่มในจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายมีมากถึง สามร้อยห้าสิบห้า คน เมื่อนับร่างกายและอวตารที่แท้จริงแล้ว มีผู้ฝึกฝนหลายพันคนที่ถูกสมาชิกหลักเหล่านี้เข้าสิง สำหรับอวตารของผู้นำก็มีอยู่เป็นร้อยเช่นกัน สมาชิกระดับกลางและล่างไม่รู้แผนปฏิบัติการและแทนที่ร่างกายที่แท้จริงของพวกเขาไม่ได้เข้ามาในเมืองมีเพียงอวตารเท่านั้นที่ทำได้แน่นอนว่าสมาชิกระดับกลางและล่างเหล่านี้ไม่มีความเกรงกลัวฆ่ามันซะ ทั่วทั้งเมืองกลุ่มซุ่มโจมตีปะทุขึ้นเมื่อมองแวบเดียวมีผู้ฝึกฝนหลายหมื่นคนสิ่งนี้ทำให้ผู้อาวุโสที่รับผิดชอบในการจัดการระบบป้องกันของเมืองอยู่หลานดูเคร่งขรึมภารกิจของเราคือการสังหาร ผู้อาวุโสเกียวเกออวตารผู้นำสิบคนร่างจริงแปดร่างในจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายและอวตารอีกหลายร้อยร่างรวมเป็นกองกำลังบุกตรงไปยังคฤหาสน์ถ้ำของผู้อาวุโสเกียวเกอร์ที่อยู่ใกล้ๆพวกเขาแอบอยู่ที่นี่เพราะว่าพวกเขาใกล้ชิดกับผู้อาวุโสเกียวเกอร์ภารกิจของเราคือการสังหารผู้อาวุโสเทียนเหอหน่วยซุ่มอีกหน่วยหนึ่งซึ่งนำโดยอวตารผู้นำสิบคนในลักษณะเดียวกัน หน่วยซุ่มโจมตีเหล่านี้แบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทหนึ่งนำโดยอวตารผู้นำสิบคนซึ่งพยายามจะสังหารผู้อาวุโสคนหนึ่งอีกประเภทหนึ่งหลอกลวงคนนอกโดยเจตนาซึ่งเป็นหน่วยของสายเลือดระดับกลางและระดับล่าง จากภายนอกเป็นเรื่องยากสำหรับผู้อาวุโสที่จะแยกแยะว่าทีมไหนแข็งแกร่งและทีมไหนอ่อนแอ ท้ายที่สุดแล้วสมาชิกเหล่านี้ล้วนมีร่างกายของผู้ฝึกฝนอาจารย์ไกเต๋า ใช้กลุ่มดาวโจมตีแต่ละหมู่ที่ซุ่มอยู่พร้อมกันทันที อาจารย์วังหยวนเซียงออกคำสั่งทันทีครับอาจารย์ไกเต๋าและผู้อาวุโสตอบรับ เสียงดังกึกก้องบนท้องฟ้าเหนือเมืองอยู่หลานดวงดาวจำนวนมากมายรวมตัวกันเป็นหมื่นและเมื่อจำนวนเพิ่มขึ้นพลังของพวกมันก็ลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกันสังหารให้หมดอาจารย์ไกเต๋าและผู้อาวุโสทั้งเก้าสิบสองคนเต็มไปด้วยจิตสังหาร ดวงดาวนับหมื่นดวงร่วงหล่นลงมาเหมือนฝนดาวตกโจมตีแต่ละหมู่แยกกัน ทีมที่มายาคนนอกซึ่งประกอบด้วยสายเลือดระดับกลางและระดับล่างได้รับความสูญเสียอย่างหนักภายใต้การโจมตีของดวงดาว โดยส่วนใหญ่เสียชีวิตในการโจมตีเพียงครั้งเดียวแต่หน่วยรบพิเศษที่นำโดยอวตารผู้นำจำนวนมาก สามารถต้านทานการโจมตีของดวงดาวได้ อาจารย์ไกเต่าสีหน้าเรียบเฉยประสานงานกับกลุ่มดาวและเริ่มการโจมตีระลอกที่สองง ภายใต้การโจมตีระลอกที่สองนี้ หน่วยรบระดับกลางและระดับล่างเหล่านั้นถูกจัดการจนเสร็จสิ้น เหลือเพียง สามสิบเก้า หน่วยรบพิเศษที่ยังไม่ได้รับอันตราย ทุกคน ส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว อาจารย์ไกเต๋าเอื้อมมือไปหาผู้อาวุโสอย่างกระทันหัน ข้าไกเต๋าได้กลั่นสิ่งประดิษฐ์ในเมืองอยู่หลานจนถึงวันนี้ และวันนี้ข้าจะจากไปเช่นกัน อะไรนะ ไกเต๋า ผู้อาวุโสซึ่งพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อตอบโต้รู้สึกตกใจเล็กน้อย ท่านทำแบบนี้ได้ยังไง ท่านโก้เต๋า ท่านก็เป็นผู้ทรงพลังจากโลกต้นกำเนิดเช่นกัน และที่นี่มีเพียงอวตารเท่านั้น อย่างเลวร้ายที่สุดก็คือต้องต่อสู้จนตาย ในฐานะอาจารย์ฮอนท่านจะหลบหนีได้อย่างไงในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ โก้เต๋า ผู้อาวุโสต่างวิตกกังวล อาจารย์โก้เต๋ามีความสำคัญมากในการต่อสู้ภายนอกอาจารย์ฮอนมีค่าเท่ากับผู้อาวุโส สองสามสิบ คน แต่ในช่วงเวลาสำคัญของการจัดรูปแบบ บทบาทของอาจารย์โก้เต๋าก็ยิ่งยิ่งใหญ่กว่า ด้วยการถอนตัวของเขา ความสามารถในการป้องกันและความสามารถในการตอบสนองของเมืองอยู่หลานก็ลดลง ดูให้ชัดเจน ผู้ซุ่มซ่อนระดับ super limit นำร่างจริงระดับผู้นำมากกว่า ยี่สิบ ร่างมุ่งตรงไปที่คฤหาสน์ถ้ำของข้า พวกมันกำลังจะมาถึงแล้ว ข้าโก้เต๋าได้กลั่นสิ่งประดิษฐ์ในเมืองอยู่หลานอย่างสุดหัวใจ โดยไม่เคยแสวงหาทรัพยากรหรือผลประโยชน์ใดๆ เนื่องจากข้าไม่รับผลประโยชน์เหล่านี้ ข้าจึงไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อเมืองอยู่หลาน ข้ากำลังกลั่นสิ่งประดิษฐ์ที่นี่ โดยสร้างสมบัติลับอาวุธมากมาย ซึ่งจะต้องไม่เสียหาย ทุกคนตลอดหลายปีที่อยู่ในเมืองอยู่หลาน ข้าไม่ได้เป็นหนี้อะไรเลย เสียงฮึดฮัด เมื่อราชาเป็นผู้นำผู้นำทั้ง ยี่สิบ คน และอยู่ห่างจากคฤหาสน์ถ้ำของอาจารย์ไกเต๋าเพียงสิบลมหายใจ อาจารย์ไกเต๋าก็จากไปพร้อมกับสมบัติลับอาวุธที่กลั่นอย่างพิถีพิถันของเขา ขี่เรือบินทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที ในฐานะอาจารย์แห่งห้องโถงการจัดรูปแบบระดับสูง ไม่สามารถขัดขวางเขาได้ เรือที่เขากำลังขับอยู่ก็พุ่งออกจากเมืองอยู่หลานทันที ชู่ ในขณะที่ออกจากเมืองเรือก็หายไปในพริบตา ปรากฏขึ้นอีกครั้งห่างออกไปหลายพันล้านกิโลเมตร เห็นได้ชัดว่าอาจารย์ไกเต๋าใช้สมบัติหลบหนีโดยไม่คำนึงถึงราคา การเข้าร่วม การเดินทางในอวกาศ ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในฐานะปรมาจารย์การกลั่นสิ่งประดิษฐ์ ไกเต๋าซื้อสมบัติหลบหนี เมื่อนานมาแล้วในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด อืม ภายในกองทัพชีวิตหุ่นหยวนนอกเมือง มีร่างสีน้ำเงิน และสีขาวมองไปทางที่อาจารย์ไกเต๋าหลบหนีจากระยะไกล หญิงข้าจำเป็นต้องไล่ตาม และสังหารอาจารย์ไกเต๋าหรือไม่ ร่างสีน้ำเงินและสีขาวสื่อสารกัน ไม่ต้องสนใจเขาการหลบหนีของเขาทำให้ขั้นตอนต่อไปของเราง่ายขึ้น ราชาที่ดูเหมือน ปรมาจารย์วังเว่ยหยาง เงยหน้าขึ้นและยิ้ม อาจารย์ไกเต๋ายังมีอวตารหลายตนในเมืองทั้งหมด ทำให้ผู้ซุ่มดูตามล่าเขาได้ยาก ไม่ว่าเขาจะหลบหนีหรือต่อต้านก็ตาม อย่างไรก็ตามคฤหาสน์ในถ้ำของอาจารย์ไกเต๋าก็เป็นสถานที่กลั่นที่สำคัญเช่นกัน อาจารย์ไกเต๋าซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มผู้อาวุโสได้กลั่นสมบัติลับอาวุธมากมายที่นั่นมานานแล้ว ตัวละครของไกเต๋าอวตารอาจไม่สำคัญ แต่เขาจะไม่แยกทางกับสมบัติลับอาวุธ อย่างที่คาดไว้ภายใต้แรงกดดันเล็กน้อย เขาหนีไปโดยสมัครใจ ราชายิ้มอย่างอ่อนโยน ต่อไป เรามาตามหาปรมาจารย์วังหยวนเซียงกันเถอะ ในขณะนี้ ปรมาจารย์วังหยวนเซียง และผู้อาวุโสกว่า สามร้อย คนในเมืองอยู่หลานท้อยใจ การทอดทิ้งของปรมาจารย์ไกเต๋าส่งผลอย่างมาก ปรมาจารย์ห้องโถงสองคนหนึ่งคนตาย และอีกคนหลบหนีไปมีเพียงปรมาจารย์วังหยวนเซียงเท่านั้นที่ยังคงอยู่ มาถึงจุดนี้แล้วเหรอ ปรมาจารย์วังหยวนเซียงรู้สึกไร้เรี่ยวแรง รับรู้สถานการณ์ของตนอย่างชัดเจน โดยที่พลังหัวใจของเขาต่อต้านมลพิษเป็นหลัก แทบจะไม่สามารถควบคุมรูปแบบได้ แต่จะต่อสู้กับชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ ระดับ super limit ได้อย่างไง มันเป็นไปไม่ได้